เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ก็ ถูกกว่าท้องตลาดอีกเช่นเคยนะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปมาให้เลือกใหม่ๆมีตัวเลือกใหม่ๆมาให้เลือกกันทุกวันนะครับนี่ก็มาดูตัวรถกันต่อนะครับ Honda Civic ตาโตครับ มีตำหนิก็คือสีไม่ค่อยสวยครับมีแตกนี่ครับตามกระโปรงหน้าตามรูปนี่เลยนะครับแล้วก็มีแลกเกอร์ลอกครับแดดเผานะครับ แต่ราคามอไซค์ครับ 44,000 บาทเท่านั้นเองเล่มเอกสารชุดโอนครบ ใช้งานได้ปกติครับขี่กันแดดกันฝนครับเครื่อง 1.6 VTEC ครับเกียร์ออโต้ไม่แก๊ส เครื่องดีมากครับช่วงล่างพอได้แอร์หนาวขับทางไกลได้สบายความร้อนนิ่งนะครับ กันแดดกันฝนเอาใจคนงบน้อยครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ล้อแม็กขอบ 15 ครับภาษีเพิ่งต่อนะครับเจ้าของเพิ่งต่อใช้กันยาวๆถึงปี 66 เลยนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ มีติก็คือสีไม่ค่อยสวยเท่านั้นนะครับ รถขับดีครับ 44,000 บาทครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่สมุทรสาคร ก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ตอนนี้ก็มาดูตัวรถกันต่อครับภายในกันบ้างครับเบาะผ้ายังสภาพดีอยู่นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เดิมๆครับ บอดี้เดิมๆไม่มีชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ